สวัสดีครับ วันนี้ปั่นไปออกกำลังกาย เนี่ยผ่านมาบ้านนาป่าแดงเนี่ยเจอรถคันนี้จำได้คุ้นๆแห่เคย ซื้อ ศาลาไม้ไผ่มุงหญ้าคาไปหลังหนึ่งเนี่ยรถลุงเวทแน่ๆเลย ใช่ไหมเดี๋ยวเข้าไปถามไทยดูก่อนสิครับเห็นกำลัง ทำงานอยู่ นะครับน่าจะใช่แล้วล่ะนะครับในบ้านเมืองมันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆ ถนนสี่เลนก็มาแล้วนะครับบ้านลุงเวทก็ดูเจริญ รุ่งเรืองนะ ใช่ไหมครับโอ้เห็นหน้าละคุณคุณละใช่ใช่แน่ๆเลยครับ ไปทักทายกันก่อนครับ
เห็นรถเข้าคล้ายๆลุงเวทด้วยเหรอ เอ๊ะจำรถได้ว่า ออกกำลังบ้าง มาบ่อยแต่ว่ามันค่อยได้แวนี่ยังใช่หลาวกันเคยล้างเอาศาลาไปส่งให้อะ หมดไปแล้วปวกกรอหมดเลยเรา อยู่ได้กี่ปีแล้วฮะ กี่ปีแล้ว นาน แล้วกลับมาอยู่บ้านปั๊บนี้ ปั๊บ หลังที่มันไม่ได้ไปเลยเลยเออ แล้วคือปั๊บไปผ่าน เออครับไปมุด ยังมีที่ ว้ายนะ เลยลอง แล้วเราไปตัด ตัดพวก ลองขาไปวันนี้นะ เอ๊ะอยากเป็นด้วยเนาะ อยากทำเลยเออ เป็นกันมาไหน อยากกันเนาะ ไม่ฟ้า ไม่ โอ้อ๋อยังพอทดแทนได้มั้ง ส่วนเอาตั้งศาลาเนี่ยก็ ห้าคอนะ ไม่แล้ว ไม่ ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมก็ ไหน ไปว่า ริมทุ่ง ริมทุ่ง ย้ายตลาด ข้างบ้าน รวม เอา โอ้ เลยรอแต่ใช้ลงแรง ตัดคอ เออ รอใจอะไร ครับไม่ไม่ไม่ ว่าจับนี้ อะไรก็ไม่รู้ ร้านตั้งไว้ ของขาย รถ มัน
แฮมซียูสยามคอนเฟอเรนซ์ มิตรภาพมั่นคงเด่นมุ่งก้าวหน้า เราทุกคน ร่วมใจไฟพัฒนา ปลุกศรัทธาเอื้อน้ำใจฝากไมตรี
อยู่แห่งไหนไกลไกลไม่เหินห่าง แฮมซียูเสริมสร้างทุกวิธี ต่างออกตกเหนือใต้ในปัตภี ขึ้นความถี่สนทนาด้วยจรรยาบรรณ สมาชิกสู้เสียสละเปิดทิ้งไว้ ให้โอกาสท่านได้ใช้ผูกสัมพันธ์ จะยากดีมีจนเสมอกัน ไร้ชนชั้นแบ่งค่าราคาคน
แฮมซียู